สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพมจะใส่ผมดัดดิจิตอลนะคะ ซึ่งทรงวิกผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ มีความดัดเป็นลอนเป็นพวงด้านล่างนะคะ ผมแพมเองก็จะเป็นผมบ๊อบสั้นนะคะ ตัวที่แพมขาดไม่ได้ก็คือเสริมผมทุยแบบนี้นะคะ ปักลงไปเลย วันนี้เราจะไม่ใส่กับคาดผมนะ ใส่แบบสบายๆ อยู่บ้านแบบสวยๆ ชิลๆนะคะ สวยไปด้วยกันนะสาวๆ ใครที่มีปัญหาผมหรือไม่มีปัญหาผมคิดจะพักผมหลังจากการต่อผมนะคะ ใช้วิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยได้เลยนะ ใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่เนียนสำคัญใส่แล้วผมสวยนั่นคือคอนเซปต์ของแพมนะคะ และแพมก็เชื่อว่ามันต้องเป็นคอนเซปต์หนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงลุกขึ้นมาปฏิวัติผมให้เป็นผมสวยด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ เห็นเห็นลอนไหมคะ ตัวลอนข้างล่างจะสวยมากๆนะคะสำหรับทรงนี้ถ้าใครที่ชอบผมดัดนะ วันนี้แพมก็จะเสยผมขึ้นไปธรรมดานะคะ อืม เดี๋ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเซตทรงด้านล่างเนาะ เอาผมข้างหน้าขึ้นไปนิดนึงก่อน นี่ ผมจริงด้านหน้าสามารถที่จะรวบคู่กับวิกผมใหม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวเสริมผมทุยเข้าไปแล้วเราก็ใช้กิ๊บเสียบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคนที่มีผมบางด้านหน้านะคะ สามารถใช้ตัวเสริมวอลลุ่มผมหรือเสริมผมทุยแบบแพมได้เลยนะ เพราะมันจะทำให้ยกโคนขึ้นนะคะ ไม่ทำให้หัวลีบแล้วก็แป้จนเกินไปนะคะ ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราหน้าดูเรียวขึ้นด้วยนะคะ นี่คือวิกผมทรงดัดดิจิตอลนะคะ คือเป็นผมดัดแบบเป็นพวงด้านล่างแบบนี้นะ เซตทรงง่ายๆก็คือใช้มือจับเบาๆนะคะ แล้วเราก็ยกโคนข้างบนขึ้นนิดนึง เป็นไงคะ สวยง่ายๆสไตล์แพมนะคะ เดี๋ยวเรามาสวยไปพร้อมกันนะ ผมสวยไปพร้อมๆกันนะคะ สาวๆ คิดจะมีผมสวยคิดถึงแพม คิดถึงเพจของแพมด้วยนะคะ วิกผมครึ่งหัวมีให้เลือกมากกว่า สิบเก้า ทรงนะคะ ขอบคุณค่ะ